สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้านหรู ทำเลโซนมหาวิทยาลัยแม่โจ้นะคะ ตั้งอยู่ตำบลหนองหาร อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ บ้านหรูหลังใหญ่นี้นะคะ สร้างบนเนื้อที่โฉนดหนึ่งไร่กับสี่สิบวาค่ะ ประกาศขายแล้วก็ให้เช่าด้วยนะคะ รั้วรอบขอบชิดค่ะ ตั้งอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ ใกล้มหาวิทยาลัย ทำเลห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่เพียง สิบ กิโลค่ะ ห่างสนามบินเชียงใหม่เพียง ยี่สิบ กิโล บริเวณหน้าบ้านมีพื้นที่สนามหญ้านะคะ พื้นที่โล่งค่ะ มีสระว่ายน้ำสำหรับแช่ตัว เป็นระบบเกลือนะคะ ขนาดสระ สองคูณเก้า เมตร ในตัวบ้านมีพื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยห้า ตารางเมตรค่ะ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะคะ เพดานสูง โซนนี้จะเป็นห้องโถงกว้างๆค่ะ จัดเป็นมุมรับแขกมุมดูทีวีนะคะ โซนนี้จะเป็นครัวฝรั่งค่ะ ครัวในบ้านซึ่งมีเคาน์เตอร์ครัวที่กว้างมากเลยนะคะ เป็นงาน built-in ที่หรูและก็สวยมากค่ะ มีชุดเตาแก๊ส ฮูดดูดควัน เตาอบ ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ โซนด้านข้างเปิดออกมาจะเป็นครัวนอกค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ชั้นล่างด้านขวามือเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์ค่ะ สามารถทำเป็นห้องนอนได้ห้องทำงาน ห้องดูทีวีนะคะ มีประตูเชื่อมออกมา มีมุมนั่งเล่นด้านข้างบ้าน แล้วก็เชื่อมกับโซนหลังบ้านค่ะ มีห้องน้ำรับรองนะคะ แล้วก็มุมห้องเก็บของใต้บันได ชั้นล่างก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องค่ะ มีห้องน้ำในตัว เฟอร์นิเจอร์ built-in แล้วทั้งหลังนะคะ ทั้งบ้านจะเป็นระบบแอร์ฝังนะคะ มีทั้งหมด แปด ตัวค่ะ ห้องนี้สามารถเปิดออกมารับ นั่งเล่นบริเวณหลังบ้านได้นะคะ โซนหลังบ้านก็จะมีพื้นที่กว้างค่ะ สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างเพิ่มได้ หรือปลูกเป็นพืชผักสวนครัวได้นะคะ มีอ่างจากุชชี่ บันไดขึ้นบ้านชั้นบนนะคะ ก็จะเป็นบันไดหรูแบบนี้เลยค่ะ ซ้ายก็จะมีสองห้อง ขวาก็จะมีสองห้องนะคะ ห้องนอนทุกห้องนะคะ ขนาดจะ ห้าคูณห้า เมตรค่ะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้อง นี่เป็นห้องนอนที่สามนะคะ ห้องนอนแต่ละห้องก็จะมี ระเบียงค่ะ ระเบียงบ้านหลังนี้ก็จะมีรอบตัวบ้านเลย หลังนี้แนะนำนะคะ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยสำหรับครอบครัวที่มีสมาชิกเยอะ หรือสำหรับทำเป็นพูลวิลล่าให้เช่าก็ได้ค่ะ สำหรับราคาหลังนี้ตอนนี้ขายอยู่ที่ 22 ล้านนะคะ ส่วนค่าเช่าเดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท บ้านหลังนี้อายุบ้านเพียง สี่ ปีนะคะ เจ้าของขายเพราะว่าไปสร้างอีกหลังหนึ่งที่มีพื้นที่เยอะขึ้นนะคะ หลังนี้มีแม่บ้านดูแลตลอดค่ะ บ้านใหม่สะอาดนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ห้องมุมนี้ก็จะมีระเบียงกว้าง เป็นมุมนั่งเล่นได้อีกมุมเลยค่ะ หลังนี้แนะนำนะคะ สำหรับใครที่สนใจ สามารถนัดชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ และเบอร์โทรที่อยู่ในคลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ